ขออนุญาต Live สดนะคะ วันนี้ทั้งปลัดอำเภอทั้งนายกอบต ขออนุญาตนะคะ วันนี้นะคะเราต้องมาร่วมงานกันนะคะ ลูกเพจสวัสดีค่ะ บ้านหลังที่ห้านะคะ ในโครงการ ในโครงการซ่อมบ้านเจ็ดหลังให้ผู้พิการยากไร้ที่ปทุมธานีบ้านน้องฝนเด็กเต็นท์จำได้ไหมลูกเพจขาวันนี้นะคะ สังคมอีจันเราสร้างบ้านเสร็จแล้วนะคะ อีกหนึ่งหลังเป็นหลังที่สี่ของโครงการนี้แล้วนะคะ ลูกเพจบ้านหลังเก่าๆที่แบบห้องน้ำสมสวัสดีค่ะลุงซูมห้องน้ำก็คือไม่มีหลังคาเลยนะคะ วันนี้
ผู้หญิง
เรา
คนมาช่วยพี่เขา
สร้าง ให้ใหม่นะคะ เรียบร้อยเป็นชั้นล่างเนาะอันนี้เดี๋ยววันนี้เนี่ยกำลังจะขนของที่มีที่บ้านเนี่ยเข้ามานะคะ แล้วก็ให้คุณตาคุณยายให้น้ำฝนนะคะ ได้เข้าไปอยู่บ้านนะคะพี่ฟางเป็นไง
เดี๋ยวกำลังจะเคลียร์ให้สะอาดเลยเพราะว่าตอนนี้เหมือนของมันยังไม่มีพอของไม่มีก็คุณยายก็จะตั้งที่สะดวกเดี๋ยวเรามีละเดี๋ยวก็ให้พี่ๆเขาช่วยทำความสะอาด
อ่ะฮะ
ทั้งหมดแล้วก็จะได้ใหม่แล้วก็พร้อมอยู่เพราะว่าของเราครบแล้ว
จ้ะ
เนาะนี่มาแล้วมาครบเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ให้เกียรติมาร่วมมอบบ้านด้วยกันใช่ไหมคะนายอำเภอค่ะเดี๋ยววันนี้เอ่อก็แจ้งให้ทราบแบบนี้ว่าเราคงไม่มีพิธีตัดริบบิ้นหรืออะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาช่วยมาช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็ขนของจัดบ้านกันค่ะ
ที่ ขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ในความเมตตาของทีม
อันนี้กำลัง Live สดอยู่ในเพจค่ะนายอำเภอ
ในนามของอำเภอสามโคกนะครับก็ขอขอบคุณ ทีมงานเพจอีจันทุกท่าน ที่เมตตา พี่น้องประชาชนในพื้นที่มาซ่อมสร้างบ้านให้กับคุณป้าเนี่ย เดิมพวกเราก็เคยมาเยี่ยม
ดำเดียว
นะครับแล้วก็ หลายเราทำที่อื่นตามจัดการจัดลำดับ priority ว่าความเดือดร้อน แล้วก็ในหลังนี้นะก็ได้รับความเมตตาจากเพจอีจันมาดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งซ่อมสร้างเสร็จเรียบร้อย และวันนี้ก็ทางคณะเพจอีจันเนี่ย ทางอำเภอสามโคกได้มีโอกาสยินดีรับคณะดีกว่า นะครับเรายินดีต้อนรับคณะทุกท่านนะครับที่เป็นแขกบ้านแขกเรือนแล้วก็มาสร้างความเจริญสร้าง
ค่ะ
คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ก็ขออำนวยอวยพรให้เพจอีจันและคณะทุกท่านนะครับ
พี่พี่เดี๋ยวไอ เดี๋ยวเราจะต้องถูและกวาดอีกหนึ่งรอบแล้วเราค่อยตั้งของพวกนี้
มีความสุข แล้วก็มีความเข้มแข็งมีกำลังกายกำลังใจ ในการที่จะ
พอดีมันไม่ได้
เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสังคมต่อไปนะครับแล้วก็มีอะไรในนามของอำเภอสามโคกก็ยินดีรับใช้นะครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอค่ะต้องบอกว่าช่วยได้ช่วยกันนะคะเดี๋ยว สำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างบ้านเสร็จแล้วแล้วก็มีเดี๋ยวส่งน้องฝนเรียนมหาลัยด้วยนะคะเดี๋ยวอีจันส่งเรียนให้จบปริญญาตรีเลยค่ะขอบคุณนะคะนายอำเภอขอบคุณค่ะวันนี้ยังไงต้องขออนุญาตรบกวนใช้แรงงานหน่อยนะคะ น่าจะใช่นะ ผู้ใหญ่ สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านนายกอบตนะคะ นายก นายกกับผู้ใหญ่เนี่ยตั้งแต่วัน beginning เลย <laughs> นะคะ ท่านนายกก็มาช่วยด้วยขอบคุณมากนะคะ เข้มแข็งจริงๆ ผู้ใหญ่บ้านนี่ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยนะคะ มาช่วยกันขอบคุณผู้ใหญ่อ้วนค่ะ อยู่กับเรานะคะ จนวันนี้เนี่ยจะส่งมอบบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณลูกเพจอีจันสังคมอีจันทุกๆคนนะคะ ลูกเพจดูบ้านตั้งแต่วันแรกถ้าใครแบบย้อนกลับไปดูนะคะ สภาพก็คือ เอ่อ ห้องน้ำเนี่ยนะคะ ก็ใช้จริงๆ ไม่มีแม้กระทั่งหลังคาเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นแบบ สังกะสีโทรมๆทรุดโทรมนะคะ วันนี้เราก็เลยมา ส่งมอบบ้านกันค่ะลูกเพจอยากให้ทุกคนนะคะ ได้รู้ว่าบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นบ้านที่สังคมอีจันร่วมสร้างนะคะ เราสร้างด้วยกันทำด้วยกันนะ ไม่ใช่แบบอีจันหรือว่าใครคนใดคนหนึ่งทำให้มันเกิดนะคะ แต่คือพวกเราทุกคนเนี่ยทำ สร้างมันขึ้นมาด้วยกันนะคะ มอบบ้านใหม่ก็เหมือนกับมอบชีวิตใหม่ให้กับผู้พิการยากไร้นะคะ ขอบคุณลูกเพจทุกคนค่ะ มอบบ้านอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีค่ะ พี่ฟาง
ไม่ดังเหรอ
ใช่ อ่ะ ฝาก
นี่ไง
ขอเข้าตรงนี้ อันนี้คือได้ ได้แล้ว โอเค นี่ไง มาแล้ว สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาเจ้าของบ้านเป็นไงวันนี้ บ้านใหม่เสร็จแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
อืมฮะดีครับ
ดีใจไหมจ๊ะ
ดีใจครับ ดีใจมากๆเลย
ชอบไหมบ้าน
ชอบอ่า
ชอบอะไรอีก
ก็เนี่ยชอบทุกอย่างที่เขาเอามาให้เนี่ยเนี่ย ทุกอย่างนั่นแหละ เออ
ได้บ้านใหม่แล้ว
ครับเอาผมก็ ไม่มีปัญญา
ต่อไปหลับฝันดีเนาะ
นะครับ อื
<laughs>
ม
ดีใจนะคะ แล้วเรายังดัดเหล็กอยู่ไหมเนี่ย ดัดเหล็กขาอยู่ไหม
ไม่ไม่ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
แบบไม่ไหว
อ๋อ แล้วอาการป่วยเป็นไงวันนี้ดูดีขึ้นนะ
ไม่ค่อยดี
อ้าวทำไมคะ
ข้าวกินไม่ได้
กินไม่ได้อีกแล้ว
เออ เป็นเดือนแล้ว เลยไม่มีกำลังเลย
คุณตาต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ บ้านใหม่หลังนี้นะคะ เราเอามา ให้ ขออนุญาตสอบถามพี่ๆพมพมจปทุมธานีสวัสดีค่ะ เราสร้างบ้านร่วมกันมา
ค่ะ
สี่หลังแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างหลังนี้ที่เราเห็นตั้งแต่วันแรกจนจนวันที่จะส่งมอบแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณเพจอีจันนะคะ แล้วก็พี่ๆแฟนเพจด้วยนะคะ ที่กรุณาช่วยบ้านหลังนี้ค่ะ เพราะตอนแรกที่มาเนี่ยบ้านเนี้ยไม่มีอะไรเลยเนาะเป็นโล่งโล่งๆอะค่ะ ห้องน้ำข้างบนอย่างเดียว ข้างล่างก็ไม่มี ซึ่งตากับยายเนี่ยขึ้นข้างบนไม่ไหวแล้วอะ ค่ะ ต้องขอบพระคุณทางเพจมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มีความเปลี่ยนแปลงมากเลยอะค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็ดูดูเป็นบ้านมากขึ้นเนาะใช่ไหมคะ จากตอนแรกคือข้างล่างก็ไม่มีอะไร ตายายขึ้นบันไดลำบากมากนะคะ นี่ค่ะ จ้ะอีเวนต์เราวันนี้นะคะก็คือขนของมอบข้าวของเครื่องใช้นี่แหละมาอันนี้เป็นราวตากผ้านะคะมีตู้มีโต๊ะเครื่องแป้งมีตู้กับข้าวยายจ๋าสวัสดีจ้าเป็นยังไงบ้างคะบ้านใหม่เสร็จแล้ว
ไม่เป็นไงจ้ะ
ดีใจไหม
ก็ดี
ชอบไหมคะ
ชอบ
อยาก
ตายแล้วเกิดใหม่
อ๋อเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ว่าขนาดนั้นเลย
เนี่ย ไม่
ชอบ แล้วแล้วบ้านบ้านเก่าเราเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยบ้านเก่าบอกไม่ถูกอ่ะ
มันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีหรอ
ไม่ ไม่ค่อยดี
ไม่แข็งแรง
เนี่ย
แล้วแล้วพอทำให้ใหม่แล้วเป็นยังไงรู้สึกปลอดภัยขึ้นไหม
ปลอดภัย นอนตาหลับ
นอนตาหลับอ่าเดี๋ยวติดผ้าม่านติดอะไรเนาะเดี๋ยวพาดูนะคะคุณยายแล้วสุขภาพเป็นไงคะตอนนี้ตาตายัง
ตายังทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่
มองเห็นไหม จริงเหรอ
เนี่ยพอหุงหากินได้
อ่าฮะ
วันนี้นี่ขาเนี่ยยื้อนาน ยื้อนานไม่ค่อยได้
อืม แต่
ปวด
ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้บ้านใหม่สภาพจิตใจก็ดี
จ้ะ
ดีขึ้นใช่ไหมคะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยนะคะคุณยาย ยายบอกว่าเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยค่ะนายอำเภอคะ
ผมเคยมาเยี่ยมแล้วก็ตอนนั้นน่ะมีมีเพิงสองของสองสองฝั่ง เดินทะลุออกมา ตรงเนี้ยแฉะหมดเลยนะตอนที่มาใหม่ๆครั้งนั้นน่ะ
ตอนเป็นดินเนี่ย
ตอนปีที่แล้วอ่ะหน้าฝน มากับกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกนี่แหละมาด้วยกันหมดตอนมาเยี่ยมเริ่มต้น
จ้ะ
แล้วก็ เอาสิ่งของอุปโภคบริโภคมาเยี่ยมยาย ตอนนั้นนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
รูปเก่ายังมีอยู่เลยนะ แต่ก็ทราบข่าวว่าทางคณะเพจอีจันเนี่ยได้ได้มาช่วยแล้วก็ดีใจแทนคุณยายนะ
จ้ะ
แล้วก็ ตอนที่รื้ออะไรเนี่ย ก็ใช้เวลาด้วยความรวดเร็วมากตอนรื้อนะครับรื้อเพื่อเคลียร์พื้นที่
จ้ะ
แล้วก็หลังก็ทีมงานเพจอีจันก็ได้ส่งคนมาทำเนี่ย จริงๆแล้ว
ขอบคุณมาก
สวยมากเลยนะ สวยมากแล้วก็สะอาดมาก
ต้องบอกว่า ดูดีขึ้นเยอะเลย็เนาะ
แล้วก แล้วก็สิ่งที่จะได้ตามมาที่เพจอีจันเขาจะให้ความเมตตาต่อก็คือหลานจะได้เรียนหนังสือในระดับ
ปริญญาตรี
ปริญญาตรี
จ้ะ
อันนี้คือโอกาสที่ดีมาก
จ้ะ
นะครับเพราะว่าการศึกษามันจะสามารถให้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
จ้ะ
ทีนี้ก็คุณยายก็ต้อง ให้กำลังใจหลานไปเรียนหนังสือ
จ้ะ
นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเติบโตเป็นคนดีในสังคมต่อไป
เรา
ค่ะ
เป็นห่วงเขาพูดไม่ได้กลัวมันลังเล
กลัวมันลังเล
นะ
มันจะเรียนอยู่แล้วเนี่ยจะเปิดเทอมอยู่แล้ว
เออ
แล้วเลือกมาอะไรยัง
เลือกแล้วค่ะใช่ไหมว่าอะไรลงก่อน
ที่ไหนฮะ
ใช่
ไม่ไกล
แล้วมันไก่
น้ำฝน น้ำฝนเป็นไงบ้าง <laughs> ได้บ้านใหม่เป็นไงคะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ
เป็นไงอะตั้งแต่ตั้งแต่เราเข้ามาหามาเจอมาสร้างให้จนถึงวันนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าปู่กับยายก็จะได้อยู่สบายด้วยค่ะ
อ่าฮะแล้วเรื่องเรียนล่ะอัปเดตสิ
หนูสอบติดแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ไปยืนยันสิทธิ์เข้ามหาลัยอย่างเดียวค่ะ
คณะอะไรสาขาอะไรเอ่ย
คณะมนุษยศาสตร์สาขารัฐศาสตร์ค่ะ
ยืนยันเตรียมตัวเปิดเทอมเมื่อไหร่
สิบหกมิถุนาค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่จะได้เรียนหนังสือแล้ว
ดีใจค่ะ แล้วก็อยากเรียนให้จบๆแล้วก็มาช่วยปู่กับยายหาเลี้ยงค่ะ
อ่าแล้วฝน
ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นทางสังคมอีจันลูกเพจอีจันค่ะที่ช่วยเหลือในเรื่องของการศึกษาเนาะแล้วก็วันนั้นเนี่ยเราพาไปหาพี่ปิ๊กพี่ปิ๊กปวีนานะคะเป็นผู้ให้คำปรึกษาเรื่องเรียนเนี่ยแหละนะคะจนจนตกลงกันว่าสรุปแล้วเราก็จะเรียนหลังจากนั้นก็ดำเนินการให้ฝนก็เลือกเองสอบเองวันที่ไปสอบเนี่ยก็พาไปใช่ค่ะไปดู ตอนที่พาไปสอบตื่นเต้นไหมวันนั้นเล่าสิ
ตื่นตื่นเต้นมาก
เราออกมาคุยกันเนาะกรรมการถามว่าแบบ ถามถามเรื่องเกี่ยวกับรัฐศาสตร์ด้วยแล้วก็เรื่องที่
ใช่
ทำไมเราถึงอยากเรียนนะตอนนั้นน้องตอบว่ายังไงนะ
มุตอบตอนตอนแรกที่เขาถามเขาก็จะถามเกี่ยวกับประมาณว่าทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้ แล้วก็อยากเรียนเพราะอะไร แล้วก็จบไปทำงานอะไร หนูก็บอกเขาว่า หนูอยากเรียนคณะนี้เพราะว่าหนูอยากเป็นข้าราชการ แล้วก็อยากรับใช้ประชาชนค่ะ
คณะรัฐศาสตร์นะคะในอำเภอขา <laughs> นะคะ
ตั้งใจตั้งใจ
ส่งกำลังใจ
เรามีโอกาสแล้วเราตั้งใจ
ขอบคุณค่ะโอเคเดี๋ยวพาลูกเพจอีจันนะคะไปดูว่าบ้านใหม่หลังนี้เราสร้างอะไรให้บ้างนะคะอย่างแรกเลยคือเพิงนี้ เพิงเนี้ยตอนแรกเป็นสังกะสีผุๆค่ะเก่าๆเพราะตาเอาไว้ดัดเหล็กใช่ไหม ที่มันที่มันผุๆไปนะคะแล้วก็เสาก็ เอ็น <laughs> ก็เปลี่ยนเสาให้ทำข้างบนเป็นเมทัลชีททำให้ใหม่นะคะพื้นตรงนี้เทเรียบร้อยส่วนห้องนอนเนี่ยกำลังจัดห้องคุณตา ไม่ดัดเหล็กแล้วทำไมถึงไม่ดัดเหล็กแล้วนะ
ดันไม่ไหวแล้วครับ
ไม่มีแรง
หมดแรง
หมดแรงดัดเหล็กเมื่อก่อนดัดได้โลละเท่าไหร่
โลสามวันห้าสิบ
โลละสามบาทห้าสิบตอนนี้นะคะก็คือโอเคไม่ดัดต่อแล้วโอเคคุณตาเดี๋ยวหนูขอพาหนูขอดูในบ้านหน่อยนะ <laughs> พัดลมนี้ก็ซื้อให้ใหม่อันนี้ก็ของใช้ใหม่นะคะบ้านที่สร้างใหม่เนี่ยจากที่แบบเป็นพื้นดินนะเวลาฝนตกเนี่ยแฉะหมดเลยนะคะอันนี้เราก็ทำเป็นกระเบื้องตรงนี้ก็คือเลือกมาแล้วขอโทษลูกเพจด้วยนะคะตรงนี้ก็คือกระเบื้องที่เลือกมาแล้วว่าไม่ลื่นนะคะสำหรับคนแก่อยู่ได้ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำฝน อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งอันเก่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันใหม่มากำลังประกอบนะคะห้องนอนนะคะของน้องน้ำฝนมีตู้มีโต๊ะอ่านหนังสือเรียบร้อยมี ตู้ใส่หนังสืออันนี้เอาไว้ให้นะคะแล้วก็ เอ๊ะหนูว่า เราขยับตู้นี้ไปติดตู้เสื้อผ้าดีไหมคะ พี่ก้อย ใช่ อ่านี่คือมุมอ่านหนังสือเนาะเผื่อเผื่อฝนเขาแบบ นี่ ประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวดูภาพรวมอีกทีแล้วเรามาช่วยกันจัดห้องอีกทีนะคะอันนี้ห้องน้องก็เริ่มขนของเข้ามาอยู่แล้วแหละเพราะว่าบ้านหลังนี้เสร็จเสร็จหลายวันแล้วนะคะ
นี่ให้ให้ยายหรือให้น้อง
อันนี้ให้อันนี้ห้องยายยังยังมีตัวใหม่อยู่ค่ะเอาไว้ห้องฝน อันนี้ห้องตาห้องยายนะคะมีหน้าต่างที่โปร่งเดี๋ยวเอาผ้าม่านมาติดนะคะอันนี้เตียงนอนแล้วก็ฟูกนะคะต้องขอบคุณสยามดีเบดดิ้งนะคะอันนี้ยังไม่ได้จัดนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราทำความสะอาดแล้วเราจะเข้ามาช่วยจัดห้องอีกทีให้มันแบบสวยน่าอยู่เลยนะคะขอบคุณทางสยามดีเบดดิ้งด้วยนะคะสำหรับเตียงนอนฟูกแล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะที่เอามาให้ ตรงนี้เคาน์เตอร์ครัว ยาวแบบนี้เลยนะคะเอาไว้วางของเอาไว้ล้างถ้วยล้างจานตรงนี้เรียบร้อยก็บอกว่าก็เป็นร่องรอยของการอยู่นั่นแหละเพราะว่าตากับยายก็มาอยู่นานแล้วนะคะเราเพิ่งจะได้มีโอกาสที่จะมามอบบ้านเท่านั้นเองห้องน้ำใหม่ ขออนุญาตขัดก่อนเพราะตั้งแต่สร้างเสร็จเนี่ยยังเป็นรอยเศษเหล็กเศษอิฐเศษปูนเลยนะคะยังไม่ได้ขัดเลยนะคะห้องน้ำเนี่ยกว้าง กว้างเลยลงน้ำยาไว้แล้วตอนนี้กำลังจะมาขัดห้องน้ำนะคะ ก็ให้อยู่สบาย
นี่ห้องน้ำ
บ้านใครคนนั้นขัดเอง
ครั้งแรก ห้องน้ำตัวเองมีห้องน้ำเป็นของตัวเองครั้งแรกที่
เออมีห้องน้ำของตัวเองครั้งแรกในบ้านหลังนี้เพราะฉะนั้นขัดเอง
ขัดเอง
บ้านใคร
ระวังตานะเพราะพี่ฟังลงน้ำยาแล้วถ้ามันแห้งเอาน้ำราดราดราดอีกรอบ
พี่ฟางไอ้ที่วางจานนี่ไม่เอาลงล่างเหรอเอาไว้ตรงนี้ไหม
ลงลงที่เขาเคลียร์นั้นให้อยู่เดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้
อ๋อ โอเค ฮะ ใช่ตู้กับข้าวมาใหม่แล้วใส่เลยเทสเลยนะคะไม่รอยนะคะ ทุกอย่างมันต้องใช้งาน หม้อไหกระทะจานชามอ๋อแต่ว่ามีสิ่งที่เราจะซื้อให้ใหม่ก็คือเตาแก๊สเพราะว่าพอดีว่า ตอนแรกคิดว่าตากับยายน่าจะมีอยู่แล้วแต่ว่าพอมาถึงผู้ใหญ่บอกว่ามันน่ากลัวกลัวมัน ระเบิด ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะบ้านหลังที่สี่อยู่ที่ปทุมธานีค่ะส่งมอบบ้านแล้วนะคะตอนนี้กำลังวุ่นกับการ เตรียมของเข้าบ้าน เอาของเข้าบ้านกันต่อไป รีบไหมคะ
ไม่อยู่แต่ว่าเดี๋ยวให้ตรงนี้อยู่ต่อ
อ๋อ แต่ว่าเดี๋ยวเราเราบันทึกภาพกันก่อนก็ได้
มาพี่พัก
พี่ฟังพี่ฟัง เดี๋ยวในอำเภอจะมีงานต่อเราแวะถ่ายรูปกันนะคะ
ถ่ายรูปหมู่กันไหมถ่ายรูปคุณยายไหม
บ้านหลังนี้ต้นไม้สี่ต้นนี้เราก็เอามานะคะขอบคุณต้นไม้จากคุณย่าอีจันเมื่อเช้าไปเอาที่บ้านบ้านคุณย่าคุณย่าคุณแม่พี่จันนะคะพวกเราเรียกกันว่าคุณย่าอีจันต้นไม้สี่ต้นนี้คือคุณย่าตั้งใจเลือกให้เลยเป็นต้นไม้ที่แบบ สวย มาถึงนี่ต้องขออนุญาตใช้แรงงานทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยกันเนาะตั้งแต่วันแรก beginning นะคะจนถึงวันส่งมอบเนี่ยก็ยังต้องมาช่วยกันประกอบอยู่เลยนะคะนี่คือการขนของเข้าบ้านเพื่อสร้างชีวิตใหม่มอบชีวิตใหม่ให้นะคะ ตรงนี้คือทีมนี้คือทีมประกอบ โต๊ะเครื่องแป้ง ทีมนี้ทีมประกอบราวตากผ้าสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ต้องมีราวตากผ้า แบ่งทีมแบ่งทีมแล้วก็เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านหนึ่งสองสามสี่เรียบร้อยแล้วเราก็ เข้าบ้านกันนะคะส่งมอบบ้านกัน บ้านด้วยกัน ดูไว้ฝน ปูที่นอนเข้าห้องนะคะ นี่ ใช้ไม่ใช้แรงงานเลยนะคะบ้านใครคนนั้นขัดเอง ฝนดูดิ <laughs> เจ้าของบ้านขัดเองนะคะวันนี้ทำความสะอาดบ้านด้วยกันนะคะขนของเข้าบ้านกันแล้วตู้กับข้าวนี่ก็เจิมเลย ประเดิมไปเลยนะคะ เดี๋ยวต้องปูผ้าปูที่นอนใหม่หน่อยไหมพี่ฟัง ก็ไม่ผิดหรอกแต่ว่าพับ สักหน่อย น่าจะเป็นของสยามดีนะเพราะว่าเป็นลายเดียวกันกับห้องใหญ่ อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันหน่อยนะคะ
นายกคะ
รอรอท่านนายกใส่ล้อเราตักผ้า ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาช่วยกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทั้งท่านนายกนะคะมีทั้งท่านนายอำเภอค่ะปลัดอำเภอก็มาต้องมาต่อราวตากผ้าด้วยนะคะปลัดพึ่ง ผู้ใหญ่ ส่งมอบได้เลยเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะ หนูตั้งกล้องเลยฮะ พี่ฟังมาด้วยพี่ฟัง พี่ฟังพี่บ้าถ่ายรูป ถ่ายรูปเตรียมส่งมอบบ้านกันนะคะลูกเพจขาบ้านหลังที่สี่ที่สังคมอีจันร่วมสร้างเราต้องบอกว่ามันไม่ใช่อีจันสร้างนะ แต่เป็นสังคมอีจันร่วมสร้างเนี่ย